สาวเขมรปากหมาออกมาท้าทายคนไทยบอกว่า F16 ก็ไม่กลัวนะครับผมล่าสุดไม่พออกไม่พอใจนะครับผมนะที่คุณกันจอมพลังเนี่ยเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปกั้นนะคนเขมรนะครับผมนะเข้ามาแผ่นดินไทยไม่ได้ที่บ้านหนองจานนะครับผมนะพอตกดึกพอตกกลางคืนนะครับนะเขาก็เปิดเครื่องเสียงไม่ว่าจะเป็นเสียงหมาเห่าหรือว่าเสียงเปรตเสียงอะไรที่มันกรีดร้องนะครับทำให้คนเขมรนี่นอนไม่หลับนะครับกระส่ายกระสับนอนไม่หลับเลยนะทุกคนนะแล้วก็ทำให้ไม่พออกพอใจแต่ไม่มีปัญญาทำอะไรคนไทยได้นะครับได้แค่มาอัดคลิปท้าทายทำเป็นปากเก่งปากดีนะครับว่าไหนว่าคนไทยจะทำอย่างนู้นอย่างนี้นะครับวันที่10ไหนล่ะครับพูดได้อย่างเดียวไม่เห็นทำได้นะหลายคนบ่าวเต้ยพลก็เห็นออกมาพูดนะครับก็คือผมอยากบอกคนเขมรแบบนี้เลยนะว่า คนไทยอ่ะนะครับผมเขามีหลักจรรยาบรรณที่สูงคนไทยเขามีมนุษยธรรมรู้จักคำว่ามนุษยธรรมไหมนะครับเขาไม่อยากรังแกคนที่ด้อยกว่าไม่อยากรังแกคนที่ ต่ำกว่านะต้องบอกตรงๆนะครับเพราะว่าคนไทยเขาสูงมากนะฮะจิตมนุษยธรรมของเขานะครับเนาะแล้วก็พวกคุณก็มาหลงระเริงมาดีใจมามั่นหน้ามั่นโหนกนะว่าคนไทยไม่กล้าทำอะไรพวกคุณนะครับผมนะคือตอนนี้เขาก็ทำแล้วไงเขาเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปวางไปกลั้นนะครับแล้วก็เปิดเสียงนะฮะให้พวกคุณรำคาญนะครับผมนะคือเขาไม่อยากใช้กำลังเข้าใจไหมไม่อยากใช้กำลังพอคนไทยใช้กำลังปุ๊บนะเดี๋ยวพวกคุณก็ไปฟ้อง UN ไปฟ้องศาลโลกว่าคนไทยนี่รังแกว่าคนไทยนี่ทำร้ายคนไม่มีทางสู้นะครับเขาก็รู้ว่าพวกคุณหัวหมอเขาก็เลยไม่ทำไงครับนะครับผมคือบ่าวเต้ยพลอยากจะบอกแล้วนะสิ่งที่พวกคุณท้าทายนะครับว่า F16 ก็ไม่กลัวอย่างนู้นอย่างนี้นะครับนะถ้าคนไทยเอาจริงนะครับ ผมบอกได้เลยนะฮะเป็นปุ๋ยนะครับผมนะเดี๋ยวทุกคนลองไปดูคลิปสาวเขมรปากแจ๋ว2คนนี้ครับทุกคนนะคิดเห็นยังไงนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอบ่าวเต้ยพลเข้ามาครับทุกคนไปดูกันครับ
อยากได้ของเขาจนตัวสั่นหมดแล้ว นะ ไม่รู้จะทำอะไรต่อก็เลยเปิดเสียงอย่างนี้ อยากให้กัมพูชากลัว กัมพูชาไม่กลัว F16 ของมึงกัมพูชายังไม่กลัวยังไม่กลัวเลย เลยเปิดเสียงอย่างนี้คิดว่ากัมพูชากลัวเหรอโง่
สวัสดีค่ะ วันนี้ ขอมาทำคลิปเสียงนิดนึงนะคะ ฝากไปถึงคนไทย ฝากถามนิดนึง ว่าที่เขาเปิดเสียงหมาหอน เปิดเสียงผีดึกดึกดื่นดื่นเที่ยงคืนตีหนึ่งอ่ะเขาเปิดให้ใครฟัง เขาเปิดให้พ่อหรือว่าคุณแม่ของคุณจอมพลังฟังหรือเปล่า น้องไม่ทราบนะคะว่าพ่อของ คุณจอมพลังหรือคุณแม่ของคุณจอมพลังเขาชอบฟัง เสียงหมาหอนใช่ไหม หรือว่าเสียงผี ที่บ้านของคุณไม่เคยได้ดูหรือไม่เคยได้ฟัง ก็เลยอยากมาแสดง ให้ประชาชนเขาได้รู้ว่าประเทศของคุณชอบแบบนี้
ทายนะครับ ท้าทายเหลือเกินนะครับ เก่งเหลือเกินปากนะครับ ท้าไปหมดนะฮะ ทีแรกก็ท้าให้เขาทำกำแพงกั้นนะครับ ท้าบอกว่าเออกั้นเลยนะ ถ้าทำไม่ได้นะฮะ ถ้าหรือว่างบไม่พอก็จะระดมทุนช่วยคนไทยนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้คนไทยนะครับ พอคนไทยเขาเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปวางเจอพี่กันนะฮะ เจอคนจริงนะครับ เจอคนไทยเนี่ยบอกได้เลยนะฮะ เขาเอาไปวางไปกั้นก็บอกว่า คนไทยทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับ คนไทยทำแบบนี้แก้ปัญหาไม่ตรงจุดนะครับผม โอ้โหนะครับผมมาวันนี้นะครับผมพอคนไทยเอาตู้คอนเทนเนอร์มาวางนะครับทำอะไรไม่ได้กลางคืนเขาก็เปิดเครื่องเสียงใส่ก็บอกอุ้ย F16 ก็ยังไม่กลัวเลยนะฮะคือบ่าวเต้ยพลอยากจะบอกคนเขมรนะครับว่านะครับ แต่ก่อนเนาะนะครับที่มีการกระทบกระทั่งกันนะทำไมคนไทยเขาถึงไม่อยากทำร้ายคนเขมรนะครับเขาเลือกนะเขาเลือกเป้านะฮะเขาเลือกทำร้ายเฉพาะเจ้าหน้าที่เฉพาะเป็นทหาร เขาไม่มีหรอกที่แบบจิตใจที่ต่ำๆที่ไปหาทำร้ายคนไม่มีทางสู้ อย่างเช่นชาวบ้านอย่างนี้นะครับนะคือบ่าวเต้ยพลอยากพูดให้คุณเข้าใจนะคนไทยเขาไม่มีนะฮะแบบนั้นความคิดที่แบบ ต่ำๆแบบนั้นนะเขามีหลักมนุษยธรรมที่สูงส่งนะครับไม่เหมือนคนเขมรนะครับยิงเข้าโรงพยาบาลนะฮะถล่มเซเว่นอย่างเงี้ยถล่มปั๊มน้ำมันเงี้ยนะครับผมนะไม่เว้นแม้กระทั่งโรงเรียนนะนี่คือสิ่งที่เราได้เห็นนะครับคนไทยเขาไม่ได้ใส่แบบนั้นครับฉะนั้นแล้วบ่าวเต้ยพลอยากเตือนนะว่าอยากปากเก่งปากดีนะครับว่าอย่าถามหา F16 นะครับถ้า F16 ขึ้นบินอีกรอบ2นะมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับผมบอกได้เลยนะคนไทยอ่ะนะเขาจะทำอะไรเขาจะคิดก่อนนะเขาจะคำนึงนะครับเนาะเขาจะคำนึงถึงหลายๆอย่างหลายๆที่มันจะเกิดขึ้นนะครับผมเขาไม่ได้ทำแบบมั่วซั่วทำด้วยอารมณ์นะครับผมและตอนที่คนไทยเขาทำนะสาวเขมรผมอยากบอกคุณนะ ตอนที่ปะทะกันนะคนไทยก็แค่ ป้องกันตัวเองนะครับเขาไม่ได้ไปรบเต็มร้อยนะถ้าคนไทยเนี่ยแบบว่าไปแบบเต็มระบบเต็มร้อยนะคุณคิดเหรอพวกคุณจะมีชีวิตมีลมหายใจอยู่นะผมว่าเป็นปุ๋ยกันหมดนะเอาจริงๆนะเป็นปุ๋ยแน่นอนนะครับผมนะแบบนั้นจริงๆนะครับผมไม่ได้ว่าด้อยค่าหรือว่าอะไรนะครับแค่คนไทยเขาไปแค่20 หรือว่า 10% นะคนไทยเขาทำแค่นั้นจริงๆเขาไม่ได้หวังที่จะไปเอาแผ่นดินขโมยเขมรคนไทยเขามีนิสัยแบบนั้นอยู่แล้วนะครับผมนะแต่พวกคุณก็อย่ามาปากกล้าขาแข็งอย่ามาพูดมั่นหน้ามั่นโหนกนะครับอย่ามายั่วยุนะครับผมอย่างเช่นวันนี้นะครับผมพอคนไทย ไม่เอาจริงกับพวกคุณนะคนไทยเขาแค่เอา ตู้คอนเทนเนอร์ไปวางหรือว่าเปิดแค่เครื่องขยายเสียงนะครับคือคนไทยเขาไม่อยากทำร้ายพวกคุณนะพวกคุณอย่าหลงตัวเองคนไทยเขาไม่อยากไปรังแกใครนะครับผมการที่ทำร้ายคนอื่นมันก็ มันก็ไม่ดี คนไทยเขาก็ไม่อยากทำนะครับนะ พวกคุณต้องเข้าใจนะครับ ไม่ใช่แบบ โอ้ ตัวเองเก่ง ตัวเองดี ตัวเองเลิศ คนไทยก็ถึงไม่กล้า ไม่ใช่หรอกนะ เขากลัว เขากลัวทำอะไรไปแล้วกลัวสังคมในโลกนี้ประณามนะครับ ไม่เหมือนคนเขมรนะ อยากทำอะไรก็ทำ ไม่กลัวใครมาว่า ไม่กลัวใครมาประณามนะ นี่แหละความแตกต่างระหว่างคนเขมรกับคนไทยนะครับผม ฉะนั้นแล้วบ่าวเต้ยพลถึงจะบอกเลยนะว่านะ ก่อนจะพูดอะไรคิดให้ดีก่อนนะครับ คิดให้ดีนะครับผมนะ อย่าท้าทายถึง F16 เลยครับนะ แค่เจอลูกยางอ่ะทุกคนนะ ลูกยางปราบจลาจลอ่ะทุกคนนะ เขาเรียกอะไรที่สลายม็อบที่คนไทยเขาก็ปฏิบัติมา มันเป็นกฎหมายสากลของเขาเนาะนะฮะ ก็ยังร้องเหมือนหมา เห็นไหม แต่ก่อนอ่ะร้องเหมือนหมานะ โดนไปก็โอ้โห ถ่ายคลิปถ่ายอะไรลงว่อนเลยนะ ว่าตัวเองนี่หนังเหนียว บางคนก็บอกตัวเองหนังเหนียว ที่จริงมันที่ไหน มันคือลูกกระสุนยางนะครับผม ที่เขาเอาไว้ปราบจลาจลนะครับ มันไม่ได้หวังเอาชีวิตนะครับผมนะ มันแค่ป้องกันหรือว่าแค่ขับไล่นะฮะ สลายการชุมนุมนะครับเนาะ เห็นไหม ถ้าเขาทำอ่ะ เขาทำได้ ทำไมจะทำไม่ได้ด้วยศักยภาพของคนไทยนะครับผม ฉะนั้นแล้วนะ ผมบอกนะ คุณอย่าปากดีนะครับ อย่าท้าทายนะครับผมนะ อย่าท้าทายกับระบบไทยนะครับ เพราะว่าพวกคุณท้าทายเนี่ย พวกคุณก็ได้ดิบได้ดีหมดนะครับ อย่างเช่นแต่ก่อนนะ พวกคุณก็ท้าทายว่าให้คนไทยเนี่ยทำกำแพงได้เลยนะ ทำเลยนะ ถ้าทำไม่ได้คนเขมรเป็นกำลังใจให้ จะระดมทุนช่วยนะ พอคนไทยเขาเอาตู้คอนเทนเนอร์มาวางทีนี้นะครับผม พวกคุณก็บอกว่าคนไทยเนี่ยรังแก แก้ปัญหาไม่ตรงจุดนะ ต้องแก้ที่ต้นเหตุไม่ใช่ปลายเหตุ ทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะ พวกคุณก็แถไปเรื่อยนะครับผม พอเขาไม่ทำอะไรพวกคุณ พวกคุณก็ออกมาเห่ามาหอนนะครับผมเนาะ คลิปวิดีโอนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอเข้ามานะครับ บ่าวเต้ยพลฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมนะ คนเขมรฝากไว้ให้คิดนะ อย่ามาปากแซบนะครับ อย่าท้าทายกับ F16 นะครับ ที่คนไทยเขาไม่ทำ เพราะเขามีหลักมนุษยธรรมที่สูงนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ สำบายดีครับ สวัสดีครับ